โอเคนะครับผม เดียกดันเจียนใหม่นะฮะ เดียกดันเจียนขั้น ultimate ครับผม ลาวานะ อันนี้ต้องบอกตรงว่ามีคนมาแบกนะครับ เพราะว่าแอดลงเองไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวเปิดหยวนเลยดีกว่านะ เอ่อ มอนเริ่มนะครับ สองร้อยยี่สิบ นะ แล้วดูแอดหวดหนึ่งครั้งคือ อี พี ประมาณ ห้าล้านเลย ห้าล้านเลยนะฮะ โอ้ มอนตรงนี้เกิดเป็น wave นะครับ ตรงนี้แอดโดนไม่หนักเท่าไหร่ โดนประมาณหกสิบ นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันแค่หน้าดันนะฮะ แล้ว แล้วเรายังไม่เจอบอสเลย อันนี้คนลากเขาไม่สะดวกคุยนะครับ ก็เลยแบบต้องมาพูดคนเดียวนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีแบบดอกหนึ่งสิบล้านอะ อันนี้แอดได้ตามเขานะครับ น่า น่าจะเป็นมอนคีอะไรประมาณนั้นแหละ เหมือนจะต้องเคลียร์ให้หมดนะฮะ อันนี้คือยังไม่รู้นะ เพราะว่าเข้าครั้งแรกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าด่านมันเป็นยังไงเหมือนกัน อ่า ตายไปแล้ว มันก็ยังให้ตีตรงนี้ต่อนะ เพราะว่ากด quest แล้วมันยังล็อกหัวตัวพวกนี้อยู่เลยนะครับ ในสามดันที่เข้ามาใหม่เนี่ย ดันลาวาเนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะครับ โอเค ยังไงต่ออาจารย์ อ๋อ สรุปตรงนี้ก็คือจะต้องเคลียร์มอนพวกนี้ให้หมด น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้เราลากได้นะ เอ็ดว่านะ เดี๋ยวนะ เราลากมาใกล้ๆจาน เออ มัน มัน มันจะได้โดนกันหมดไง โอเคนะครับ บอสเกิดนะ ตัวแรก มันไม่น่าจะมีตัวเดียวนะ ไหนๆก็เป็น โอ้โห ดันระดับสูงทันที ตรงนี้แปลงไปก่อนนะ บอส สองร้อยสี่สิบ นะครับผม โอ้โห ไอ้ตีหนักอันเนี้ย นี่คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะฮะ อ่า แล้วก็ขึ้น buff ถึกแล้วด้วยนะครับ นี่ชิลที่ขึ้น buff ถึกแล้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะ เลขฟ้าของ อ่า คุณโกเนี่ยประมาณสัก สี่หมื่น ได้นะฮะ ถือว่าตีหนักเอาเรื่องมากครับ โอ้โห แอดตีแบบ มีบล็อก โอ้โห บล็อก บล็อก บล็อกประมาณสามฮิตแล้ว มี มี root ด้วยนะ แต่ root อ่า แต่ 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 root ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกกับพวกมอนนะครับ อันนี้ตีปึ้งนะครับ เนี่ย อาจจะ drop เป็นพวกพาราเดียมแล้วก็เดโมนะฮะ แล้วก็ดันนี้มี rune ประจำดันด้วยนะ ตรงนี้น่าจะต้องเคลียร์ให้หมดเหมือนกัน เพราะงั้นเดี๋ยวเราเราลากสักนิดหนึ่งนะ ลากไป เพราะว่ามอน มอนมาตีไม่หนักเงี้ย คือเราลากได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นบอสเมื่อกี้คือหนักจริงนะ ไปไหนแล้วเนี่ย ใช่ หลุดจานเมื่อกี้หลุดนะ อยู่ๆก็หลุดเฉยนะครับ มารีสพาร์ทนะ บอสตัวที่สองว่ะ โอ้ อันนี้เดี๋ยวแปลงไปสองไว้แล้วกัน เผื่อว่าเราจะซับพิชั่นนะ เดี๋ยวเรายกไปก่อนนะ โอเค มันติดนะ จะได้แบบแบ่งเบาภาระจาน โอ้ จานกดบัฟถึกไปแล้ว แอดลืมดู จริงๆ อ่า จริงๆต้องปล่อยให้บัฟถึกหมดก่อนแล้วแอดค่อยซับดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกดยา จี เอ็ม สักขวดหนึ่งนะ ลืม ฮีทอัปเกรดคออันติเมตนะ ออกมา โอ้ย นี่ก็บอสเหรอ เป็นบอสจริงๆด้วยฮะ อันนี้บอสตัวที่สามแล้วนะครับ ยกไปทิ้ง เปียง ไม่ติดด้วยนะ โอ้โห จานโดนหนักมาก Shadow Shield มีลูกด้วยนะครับ ต้องระวังนะ อันนี้เดี๋ยวปลดแบทแล้วก็ขึ้นเป็นแบทสาม มันจะได้ตีลูกโดนด้วย เมื่อกี้แอดโดนประมาณสัก สองพัน กว่าๆนะ เพราะนั้นคือมันไม่ได้ตีเบานะ เพราะนั้นคือถ้าใครจะลงดันเนี้ยมันต้องมีของหน่อย ไม่งั้นคือคุณลำบากมากเลย บอกตรงนะ สามพันหนึ่ง นะเมื่อกี้ กล่องแดงเลยวะ เดโมไนท์นะ โอ้ไม่มีขาม่วงสักอันเลยดิ เดโมก็จริงอะแต่ไม่ม่วงเลยว่ะ จานแปลงแบทสองแล้วอะ ตัวต่อไปนี่ น่าจะบอสทายนะ แอดว่ามันแอดแอดมันไม่น่าจะมีถึงห้าตัว แต่ว่า ตรงนี้จะเป็นมอนคีเรียกบอสหรือเปล่า รีแบทก่อนแล้วกันนะ เผื่อว่าเราจะเป็นจะต้องใช้แบทสาม อันนี้ก็คอมโบไป โอเค เอ้า เป็นมินิบอสเหรอ มันออกกล่องด้วยนะ หินขาวก็ drop นะครับ อันนี้บอสท้ายแล้วแหละ บอสท้ายสองร้อยห้าสิบครับผม โอ้โห ตีสองพันเก้าอ่ะ ตีแรงมาก อันนี้เดี๋ยวแอด buff แล้วก็ชิวชาร์จเลยนะ ไม่ติดด้วยนะ โอ้โห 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 มันลงท่าใหญ่ มันลงท่าใหญ่ เจ็ดพันห้า Spike Attack นะฮะ เจ็ดพันห้านะ แต่ว่าเมื่อกี้แอดอยู่ในแดงนะ เมื่อกี้ไม่น่าจะกด buff ถึกทันด้วยนะครับ เดี๋ยวลด defense rate มาหน่อย โอ้โห เจ็บ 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 โอ้โห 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 Shadow Shield แล้ว heal เลยแล้วกัน เอาจัดจัดอย่างแรงเลย โอ้โห อือหือ spike แก อือหือ อันนี้คือถ้าลงคนเดียวอะไม่ไหวนะ มันต้องของเยอะหน่อย ประมาณสักแดง ประมาณสักแดงสักห้าหมื่น แอดวาน่า แอดวาน่าจะลงสบายขึ้นเยอะเลยนะ คิตตันออฟไฟครับผม โอ้ยชุดเดโมไนโอ้โห มัน เอ็ม พี โอ้โห มันเป็น โอ้โห มันเป็นเดโม เอ็ม พี อยู่ทุกคน แล้วดูดิ เฮ้ย แต่ว่ามันเป็นดันแห่งอนาคตจริงๆนะ ดูของที่มันออกคือของระดับเดโมนะครับ เพราะนั้นคือยังไงมันมันก็ค่อนข้างดีนะ นี่ดูเทียบกับ อ่า status ซิกขั้นเขียวที่เดโมยังไม่บวกนะฮะ ดูดิ ห่างแค่หกสิบเองนะ โอ้โห สุดยอดนะ ระดับเดโมไนท์